บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ จงระวังการนินทา เพราะมันคือบุคลิกภาพที่ไม่ดีของตัวผู้นินทาเอง จริงๆคนอาจจะเข้าใจว่าการนินทามันไปส่งผลกับคนที่ถูกนินทาอย่างเดียว มันก็อาจจะใช่ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยดูไม่ดี แต่จริงๆแล้วผลลัพธ์โดยตรงมันจะเกิดกับตัวผู้นินทาเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลายักตับบะอฎุกุมบะอฎออย่านินทาซึ่งกันและกันพวกเจ้าจงอย่านินทาซึ่งกันและกันอายุฮิบบุอะฮัดุกุมอัยยะกุละละฮมะอะคีฮิมัยตันฟะกะริฮตุมูคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้าชอบหรือที่จะกินซากศพของพี่น้องของพวกเจ้าเองที่ตายแล้วพวกเจ้าก็ไม่ชอบกันดังนั้นการนินทาในทัศนะอิสลามถือว่าเป็นการกินซากศพของพี่น้อง นิยามนินทาก็คือการพูดถึงคนอื่นบุคคลที่สามในแง่ที่ไม่ดีในสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ชอบที่จะให้พูดไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านบุคลิกภาพแม้แต่เขาทำความผิดความชั่วเองก็ตามยกเว้นความผิดความชั่วที่มันเป็นสาธารณะดังนั้นการนินทาเป็นสิ่งที่ไม่ดีและก็ผลลัพธ์จากการนินทาประการหนึ่งนะ คือบุคลิกภาพของตัวผู้นินทาเองเนี่ยมันจะดูไม่น่าเชื่อถือเพราะเขาทราบดีเลยว่าคนนี้เนี่ยคือตัวจอมนินทา ไม่มีใครรอดพ้นจากลิ้นหรือคำพูดของเขามันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับตัวผู้นินทาเองนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการนินทาหรือการไปร่วมในวงนินทามันเป็นเหตุทำให้ เรามีทัศนคติกับคนที่ถูกนินทาเนี่ยไม่ดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นอย่างมาก นะแม้ว่าบางทีเนี่ยซอฮาบะห์จะมาปรึกษาบางเรื่องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดถึงคนที่สามในแง่ที่ไม่ดีเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึงขั้นนินทานะแต่ว่าท่านนบีก็ไม่ชอบที่จะรับฟังสิ่งเหล่านั้นเพราะมนุษย์พอเวลาเสพหรือมีทัศนะหรือมุมมองกับคนนั้นในแง่ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่ามันก็อาจจะเป็นความจริงอะแต่ว่าเรามองไม่รอบด้าน เขาไม่ได้อยู่ต่อหน้าเราเขาไม่ได้แก้ตัวอะไรต่างๆที่เขาถูกนินทาดังนั้นเราอาจจะมองคนนั้นเนี่ยในแง่หนึ่งแง่ใดแล้วมันติดหัวพอติดหัวแล้วเราไปเจอหน้าเขาเราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีพอเป็นแบบนั้นเสร็จปั๊บนินทาเรื่อยๆนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมามันจะเกิดการอิจฉาริษยาลองสังเกตดูว่าพอเวลาเราไปเห็นภาพของคนที่ถูกนินทาแล้วก็เราก็ไม่ชอบคนนั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วพอจังหวะหนึ่งที่เขาได้รับความดีงามอะไรบางอย่างเราจะปฏิเสธความดีที่เขาได้รับโดยปริยายเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเรามีทัศนคติที่ไม่ดีหรือไม่อยากจะให้เขาได้รับความดีงามผ่านการนินทาของเราหรือการที่เราไปได้ยินใครนินทาถึงคนนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วการอิจฉาริษยาก็เป็นบาปใหญ่นินทาเป็นบาปใหญ่แต่ความอิจฉาริษยาเนี่ยมันอาจจะอันตรายยิ่งกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นนิสัยของอิบลิสมันคือความรู้สึกที่รุ่มร้อนมันคือการไม่พอใจในกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการอิจฉาริษยาดังนั้นนี่คือเหตุผลต่างๆที่ผมได้มาตักเตือนผมเองนะแล้วก็ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ นะฮะและช่วยพิมพ์หน่อยว่าเลิกนินทาถ้าใครได้ชมจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยพี่น้องช่วยพิมพ์ว่าเลิกนินทาเลิกนินทาและอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมและพี่น้องเนี่ยได้ออกห่างไกลจากการกีบะห์หรือการนินทาและการว่าร้ายคนอื่นรวมถึงการอิจฉาริษยาผู้คนด้วยครับใครฟังจบนี้พิมพ์มาได้เลยว่าเลิกนินทาเลิกนินทาและขออัลลอฮ์ประทานความช่วยเหลือให้กับเราทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์